สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนมาแต่งตัวฟรีเป็นสไปเดอร์แมนศูนย์ Robux กันค่ะ โดยไอเทมที่เราจะใช้นะคะจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นใบหน้าค่ะ โดยจะมีชื่อว่า John's Face ค่ะ ชิ้นที่สองนะคะจะเป็นผมผู้ชายสีน้ำเงินค่ะ โดยจะมีชื่อว่า True Blue Hair ค่ะ ชิ้นที่สามนะคะจะเป็นขาแมงมุมค่ะ โดยจะมีชื่อว่า Nine's Mechanical Arms ค่ะ ชิ้นที่สี่นะคะจะเป็นเสื้อทีเชิ้ต สอง ดี ค่ะ โดยจะมีชื่อว่า Spider-Man ค่ะ ข้างหน้านะคะก็จะเป็นลายแมงมุมค่ะ ซึ่งทีเชิ้ตตัวนี้นะคะเหมาะกับการแต่งเป็น Spider-Man มากๆค่ะ ชิ้นสุดท้ายค่ะทุกคนสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็นใยแมงมุมค่ะ ชิ้นนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ เป็นแว่นตาใยแมงมุมค่ะ โดยจะมีชื่อว่า Van Spider Web Sunglasses ค่ะสำหรับวิธีการรับทีเชิ้ตฟรีนะคะสามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยค่ะ มาที่ Avatar Shop นะคะแล้วก็เลือก Clothing ค่ะเสร็จแล้วค่ะเลือกมาที่ Classic T-shirts ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะเจอเสื้อ Spider-Man ค่ะ สามารถกดที่ฟรีนะคะเพื่อรับได้เลยค่ะสำหรับวิธีการเปลี่ยนสีผิวนะคะอันดับแรกให้มาที่ Avatar ค่ะ ถัดมานะคะให้เลือก Head and Body ค่ะ แล้วกดต่อนะคะคำว่า Skin Tone ค่ะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ถัดมานะคะให้เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ จะมีคำว่า Advanced ค่ะ ให้ทุกคนกดลงไปค่ะ โดยเรานะคะจะเปลี่ยนหัวกับลำตัวให้เป็นสีแดงค่ะ ซึ่งเราจะเลือกสีแดงอันนี้นะคะ ส่วนแขนและขาทั้งสองข้างนะคะเราใช้เป็นสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งจะใช้เป็นสีนี้ค่ะ ก็สำหรับวิธีการแต่งตัวฟรีศูนย์ Robux เป็นสไปเดอร์แมนนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะยังไงนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย